เอาถ่ายคลิปดิ สวัสดีครับ มา มา มาเลย มาขุดหลุมปลูกกล้วย เบิ่งต้นกล้วย สิขยายหน่อกล้วยมาใส่นี่ นี่ พื้นที่นี่สิขยายใส่เบิดเลย ปุ่นซื้อมา ซื้อกล้วยหยังมา เบิ่งดู กล้วยไข่ กล้วยไข่กับกล้วยหยังก็ว่ากล้วยหอม หอมทอง ขุดหลุมปลูกเข้า
ปาดกินจ้ะ
กินกับแก่นกัน ปลูกลดโลกร้อน ปลูกต้นไม้ลดโลกร้อน ออกมาว่าพวกก็ได้กินพร้อม ลดโลกร้อนพร้อม เพิ่มออกซิเจนให้โลก เพิ่มอากาศเย็นๆ ให้ทุ่งไร่ทุ่งนา โอ้
บ่แคบหรอ
หนักเอาการเนี่ย 2 อาทิตย์ไปเลย ฮะ เอา เดี๋ยวไปก่อน ให้มารุมนี่
สิได้หลุมเดียวดอกว่า
โอ้ เนี่ย แก่นแต่ว่า โอ้ ขยายหน่อไปปลูกพุ่น ขยายต้นกล้วยก่อน นี่เป็นหน่อตัวนี้ นั่นนี่ ขยายกล้วยไปปลูก ได้หลายๆ ได้งาม อากาศจะได้เย็น อาจจะได้ดังคือเสียชัด เสียชัดเปิดปลูกนอกกล้วย <laughs> ว่าขาว่าขาดิ อาจจะได้ ดังออกคือยังเสียชัดออกทีวี ปลูก ไป
อืม
นี่เบิ่งเบิ่ง ขุดมาแล้ว ขุดมาแล้วมาถมไป ถมถมถม มันสิตายก่อนเข้าถมถมถม บ่มีความรู้หยังดอก อยากเฮ็ดก็เฮ็ด เฮ็ดไปโลด ปลูก เฮ็ดบ่ทิมกะทิกับหน้าฝนเบิ่งว่าอากาศเป็นใจดี บ่มีแดดได้เด้บ่ อากาศอะ อากาศเป็นใจดีมื้อนี้ มีแดดเลย
อืม
ขั้นตอนสุดท้ายครับ รดน้ำ ปลูกแล้วก็รดน้ำ แล้วก็รอฝนตกมาบัดนี้ คลิป สวัสดีครับ